โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาลง PVP นะครับกับ Orange Piccolo นะ ก็เราจะมาลอง equipment ใหม่มันด้วยนะ ว่ามันจะไหวหรือเปล่าใน PVP ชุดนี้นะ ก็สำหรับ equipment ทั้ง 3 อันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวมันเองนะ สล็อตแรกก็จะเป็น Base Strike Attack กับ Blast Attack นะครับ สูงสุด 35%นะครับ ส่วนสล็อตที่2เนี่ยก็จะมี Base Strike Defense กับ Blast Defense สูงสุด 30%นะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมเป็น Strike Defense กับ Blast Defense สูงสุด 15%นะครับ หลังจากที่ทำการแปลงร่างแล้วนั่นเองนะ ก็คือตายเกิดเนาะ ในส่วนของสล็อตที่3ครับ เราก็ต้องรีให้ได้ ออฟ สุดท้ายเลยนะ ก็หลังจากที่ทำการแปลงร่างสำเร็จนะครับ ก็จะทำการบวก damage เพิ่มขึ้น 20%นะครับ มีเลือดเพิ่มขึ้น 20%แล้วก็ลดการจ่าย Strike Art กับ Blast Art ลง 5 หน่วยนั่นเองเนาะ ส่วนช่องกลางครับ ก็จะเป็นทางด้านของ damage การ์ดฟ้าครับ สูงสุด 10%นะครับ สล็อตที่2เนี่ยก็จะเป็น Base Strike Attack สูงสุด 32%นะครับ แล้วก็สล็อตที่ 3 ก็จะเป็น Base Strike Defense กับ Blast Defense สูงสุด 25%เนาะ ชิ้นสุดท้ายครับก็จะเป็นทางด้านของเลือดนะครับ ก็ในส่วนนี้มีสูงสุด 10%ช่องกลางเนี่ยก็จะเป็น Base Blast Attack นะครับ แล้วก็มี Blast Attack แบบเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะ โดยมีเงื่อนไขว่าต้องมีสมาชิกในทีมที่ลงเล่นเป็น Regeneration นะครับ ก็คือตัวมันเองนั่นเองเนาะ ส่วนในส่วนของสล็อตที่3นะครับ ก็จะเป็น Base Strike Defense นะครับ แล้วก็ทางด้านของ Strike Defense เปอร์เซ็นต์นะครับ โดยมีเงื่อนไขที่ว่าสมาชิกภายในทีมต้องมี Hybrid Saiya เนาะ ผมก็เอาโกฮังบีสลงมาเล่นด้วยนั่นเองนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนทีมที่ผมเลือกใช้ก็จะ มี 3 ตัวบนนะครับ แล้วก็ equipment ที่ใช้ทั้ง 3 ตัวก็จะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราไปลงกันใน PVP กันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็รอบนี้นี่ผมเปลี่ยนจาก League A นะ มาเป็น League S แล้วนะ น่าจะตึงขึ้นนะ <laughs> โอเค เจอเป็นทางด้านของ Saga From the Movie นะครับ ผสมกับ Hybrid Saiya นะครับ มา จริงผมก็งงๆอยู่เหมือนกันนะ ผมเล่น วันหนึ่ง3เกมบางวันก็ไม่ได้เล่น ทำไมลีกผมขึ้น <laughs> ทำไมกัน สไตล์เข้าไป โอเค ตัด unique gauge ของเขาก่อนนะครับ อ้าวแต่เขาเลือกเป็นการ์ดฟ้าว่ะ ผมสลับพิกโกโลรับ damage นะ สีเขียว เฮ้ย อึดอยู่เว้ย ปึ๊บ สไตล์เข้าไปเลยครับ มันเป็นตัว cover change blast ทั้ง2ตัวหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะ การฟ้าไปเลย ผมจำไอ้โกเทงไม่ได้นะ การ์ดเขียวอีกใบครับ Strike Cancel ถอยทิ้งไปก่อน สลับโกจิต้าครับ การ์ดเขียวกัน cover change พิเศษ หลบ perfect แบบนี้ก็โดนนี่ครับ เขาไม่น่าเปลี่ยนตัวนะ เพราะว่าสีเขาชนะทางอยู่ ผมก็จะต่อการ์ดไปเรื่อยๆ เพื่อเก็บ ลูกแก้วดราก้อนบอล blast เข้าไปครับ โอเค เหมือนความสามารถอะไรเขาจะเด้งขึ้นมานะ เลือดเลยฟื้นฟู ยัดการ์ดฟ้าเข้าไป แล้วมีการ์ดเขียวแล้วก็กดอีกครับ การ์ดเขียวมารัวๆ โดนต่อเนื่อง Strike Break อ้าว ผมจะตัด combo เล็กน้อยนะ เป็นจาเดมบ้าครับ blast ไปครับ อีกใบหนึ่งกัน โอ้ยหน่วง โกหังตีแรงอยู่เนี่ย โอเคผมมี unique gauge เต็มหลอดนะครับ แปลงร่างเลยครับ ตัด unique gauge เขาตัดเกจหลบเขานะ แล้วผมก็จะ strike เข้าไปก่อนหนึ่งใบ แล้วผมก็จะใช้การ์ดฟ้าเพื่อเอาเกจหลบคืน เพื่อเขา cover change อ้าวไม่ตายเหรอ ทำไมกัน เฮ้ย <laughs> ตะกี้ลบล้างความสามารถ เลือดเด้งไปแล้วนี่ โอ้โหโดนตัดเกจหลบคืนครับจังหวะนี้ น่าจะเละแล้วพิโกโลผม โอเคปล่อยตายไปฮะเพื่อจะฟื้นขึ้นมา อ่าฮะ
少しおまけをしておきました。
อุ้ย การฟื้นของมันแม่งโคตรเท่เลย Strike cancel ปึ๊บ มีการ์ดเขียวนะ หลบ หน่วงนะ ฮึบมาหลบได้ครับ การ์ดเขียวคืนครับจั่วฟ้า Strike เข้าไปเลย โอเค strike เข้าไปอีกครับ จะเดมบ้า unique gauge เต็มแล้วนะครับ ผมกด Rising Rush เลยแล้วกัน <laughs> โอเคใช้การ์ดฟ้าไปใบหนึ่ง นี่เตะเตะ ระดับพระเจ้าอ่ะ กด
に負けられん。
ไหลกระแทกหลบ อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง <laughs> โอเคผมปล่อยโดน damage นะเก็บ unique gauge ผมเต็มหลอดเพื่อที่จะทำลายการ์ดบนมือเขาโอเค น่าจะต่อการ์ดไม่ได้แล้ว ยังมีอีกเหรอโอ้โห คิดว่าทำลายไปหมดแล้ว ยังได้สวนการ์ดฟ้าอีกนะ สวนคืนนี่ครับจังหวะนี้ เต็มเบ้าหน้าไปดิ อีกทีหนึ่งสไตล์เข้าไปเลยครับโอ้โหโดนเคาน์เตอร์ อ้าว เหมือนจะไม่มีการ์ดสวนนะหลบ สไตล์เข้าไปโดนหลบสวนครับ โอเคโดนรับ damage ไปก่อนนะสีเราชนะทางแต่ว่าเหมือนจะรับไม่ไหวนะถ้าโดน ultimate skill อาจจะต้องเปลี่ยนบิสโกฮังมารับ เกือบตายครับ โหผ่านไปแล้ว80วินะไม่ใช่เหลือเวลาในเกม80วิ ถือว่าเล่นนานมากเกมนี้ การ์ดเขียวกัน cover change พิเศษครับแล้วก็ต่อการ์ด น่าจะตายตัวหนึ่งอะไม่ว่าใครจะเปลี่ยนลงมาอ้าว โดนดิครับ แล้วผมจั่วไว้2เลเวลไง late game เรียบร้อยครับ กด Main Ability ครับทำลายการ์ดบนมือเขา เขาการ์ดเขียวคืนมาได้อย่างไร ไหลก็ได้เข้าไปโอ้โหโดนเลยจังหวะนี้แต่ว่า unique gauge ผมเต็มแล้วผมตัด การ์ดเขาหมดไง blast เข้าไปครับ ฟึบอ้าวการ์ดฟ้ามาพอดีเรียบร้อยดีครับ Legendary Finish นี่ไง อุ้ยโกบุโกบุโน อุ้ยกระสุนวงจักรด้วย <laughs> แล้วก็หมักปากโกซัมโป จื้อเลย ทะลุตัวไปเลย โอเคครับ
シェンロンのやつ、ずいぶんおまけしやがったな。
GG โว้ดาว เป็น future นะครับดาวแน่นจัด <laughs> ตึงแน่นอน เจอโลเซ ลำเคียว14ดาวแดง
本気でやってやる。
blast เข้าไปครับ โอ้ยหลบสวย แล้วโดนตัดเกตหลบเลยครับจังหวะนี้ ชิปเป่งแล้ว โอ้โห2ใบครึ่งหลอด แล้วโดนลำยาวๆแน่นอนฮะเดี๋ยวรอเปลี่ยน cover change โดนตัด combo ตามระเบียบครับ โอเคโดนต่อการ์ดไปก่อนแล้วกันนะ สลับพิโกโลครับอันนี้ผมเปลี่ยนมาเพื่อจะแชร์ damage ให้มันไล่เลี่ยกันนะเพราะพิโกโลกด main ability ก็จะคืนเลือดให้กับเพื่อนนะ แต่ดูทรงนี้เหมือนจะ แชร์ damage ไม่ไหวว่ะแรงเกินว่ะดาวมันตันจัด สลับอีกทีนึง โอ้โหต่อการ์ดไม่หยุดไม่หย่อน60กว่า combo แล้ว แล้วปิดฉากด้วยการฟ้าโอ้โห เอาเกิน ทีมผมเลือดเหลือต่ำกว่า 50% ทุกตัวเลย อย่าพึ่งใจเย็นๆการ์ดเขียวครับ จั่วฟ้าสวนไปเลย ไม่สับต้นคอแล้ว uppercut ครึ่งหลอดเหมือนกันหลบมาดิหลบสวย blast เข้าไปครับจังหวะนี้ สลับพิโกโลอ่านขาดดักสีไว้ก่อนแล้วกด main ability คือเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีม จังหวะนี้ strike เข้าไปต่อเนื่องแต่ว่าเหมือนจะไม่เข้าเท่าไหร่ครับ ไม่เตะเข้าไป แล้วยัดเข้าไปที่หน้าโอ้โหเลือดลดประมาณ 15% ถึงหรือเปล่า กดการ์ดเขียวครับ ปึ๊บเอาละโกจิต้าปะทะเบจิโต้บลูระดับ ultra ด้วยกัน ตะกี้ เราเจ็บจัดเลยแล้วล็อกหลบ ไล่กระแทกอุ้ย แม่งโอ้โหอย่างตึง <laughs> เล่นโหดจัดอะ สลับพิโกโลครับ โอ้โหเชิง โอเค คือผมแบบอยู่ลีก A มานานอะอยู่มาแบบ 3-4 เดือนเลยนะเล่นวันละเกม2เกมอะ
交代しましょう。
แล้วทีนี้มาอยู่ League S อะ แม่งอ่านเกมโหดจัดเลยว่ะ แต่ว่าผมตัดเกมหลบมาแล้วไง กูจะเก่งมาจากไหนว่าไม่มีเกมหลบเล่น หลบ อีกทีนึง โอ้โห โอ้โหโดนนะ โหดจัดสลับครับ cover change พิเศษ โอเค ส่วนการ์ดฟ้าไป แรงอยู่ครับ ฮึบ ขอแค่ได้เปิด โอ้โหบลาชนแล้วผมเลือกหลบ เอาเรื่องอยู่นะคนนี้ เฮ้ยไม่น่าหลบเลยว่ะเรามียูนิเกตด้วยว่ะ พลาดฮะ หลบ ชนโอเค แล้วผมกดได้อย่างห่วยเลย <laughs> ห่วยจัดโอ้พิกโกโลผมตายว่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่องเอาราว
少しおまけをしておきま
เสียเปรียบนะผมไม่มีตายเกิดเอาไว้รับ Rising Rush เขาแล้ว ไหลก็ได้เข้าไปเอาดิ Blast เฮ้ยไม่ได้วะ นี่ไงจับทางแล้วผมเลือกหลบโอ้หลบไม่ติด อยู่นี่เกียร์เราจะเต็มแล้วนะอีกหนึ่งการ์ดอ้าวแต่ว่าเขา Rising Rush นะ ผมว่าการ์ดเขียวมาตานี้เขาไม่ได้กดการ์ดเขียวเท่าไหร่นะ และอย่างต่อให้เดาไม่ถูก อ้าวเดาถูกผมก็ไม่น่าตาย สีผมชนะทาง ไม่โดนมา กะจะปิดเกมซะหน่อย Dash ไม่ได้ครับโดนเตะทิ้งมา โอ้โหแล้วผมกระแทกเข้าไปจังหวะนี้ เรียบร้อยสิครับ โดนรำเคียวเลยจังหวะนี้ คาคิโนเจโรจิสึ แล้วมาเต็มเลยแยกเงาพลัง โอ้ย สไตล์เข้าไป โอเค กด Rising Rush ไปเลยครับครั้งอาจจะเปลี่ยนตัวไม่ทัน มาตาย โหตึงว่ะ ผมว่ากลับไปอยู่ลีกเอแล้วแม่งตึงเกิน <laughs> งงเลยมันขึ้นมาได้ยังไงอ่ะผมยังไม่ติด top เลยผมจบอันดับ110,000 <laughs> ไม่ได้ผมขึ้นมาระดับ S ได้ยังไงวะ ฮึบ หลบ เองพลาดก่อนนะ โดนพิกโกโลผมต่อยโอ้แต่พิกโกโลต่อยไม่เข้าเลยครับ blast เข้าไปครับแล้วเลือดเด้งขึ้นมาอีก blast เข้าไปครับ พยายามทำ damage ให้ได้มากที่สุดนะ เพราะว่าเรามารีวิวทางด้านของพิกโกโล <laughs> แต่มันเอาไม่ยงจริง บับบับ โซพานิเชอร์ ได้เปรียบแล้วครับ การ์ดเขียวรีเกตหลบ ส่วนการ์ดฟ้าไป หาย โอเค เหลือทางด้านของทรังตัวเดียวครับผมจะปิดฉากด้วยโอ้ย จะปิดฉากด้วยพิโกโล ได้หรือเปล่า คงต้องปล่อยโกฮังตายเฮ้ยได้อยู่ โดดลงมารับแบบพระเอกไงเพราะฉันเป็นพ่อของแก พ่อมาแล้วลูกโกฮัง ใครทำเจ้า ใครทำเจ้าเอ้าหลบไม่ทันเฉย ว้าเปลี่ยนก่อน โอ้โห กดทางด้านของ main ability เลยครับ จังหวะนี้ผมเอ้าเปลี่ยนโกฮังไม่ทัน <laughs> จริงๆต้องเปลี่ยนโกฮังนะสีมันแพ้ทางกันอยู่ ไม่เป็นไร โอ้โหแล้วเกมเหลืออีก29วิเท่านั้นพิโกโลเลือกหลบแล้วสวนกลับไปจังหวะนี้ น่าจะจบเกมครับ แต่ว่าโอ้ยมันมีอีกหลอดหนึ่งนี่หว่า เหมือนจะยังไม่จบเกมครับ <laughs> สลับโกฮังครับมีทางด้านของการ์ดฟ้าอยู่จังหวะนี้ก็ปิดบัญชีเลยละกัน ด้วยท่าของอาจารย์ ไม่ไง มาดูฉากช้าครับ วับ
魔漢光。
ยิงยัดเข้าไป โอ้โหเกมนี้นานจัดเลยอะ มันจัดเลย
おお。
โอเคครับ GG
パパすごい。まだまだ鈍っちゃいないぞ。
โอ้โหเกมส่งอะไรมาให้แต่ละเกมวะเนี่ย <laughs> เอ้ยนี่มันลูก GM ป่ะเนี่ย แม่ง equipment แม่งอย่างตึงกระดาวแม่งก็ตึงด้วย มาลองดูกัน หลบ perfect ครับจังหวะแรก blast มาจังหวะนี้เอาโกจิต้าเคาน์เตอร์ไปก่อน เพราะถ้าจะโดนต่อเนื่องคงจะเหมือนจะไม่ไหวนะ ตานี้กดได้เยอะเว้ย โอ้ยตีไม่เข้าเลย strike เข้าไปครับ ไอ้สองตัวนั้นน่าจะเป็นตัว cover change strike ทั้งคู่นะ กดการ์ดเขียวเพื่อกัน cover change พิเศษ และทำการต่อการ์ดแบบต่อเนื่อง การ์ดฟ้า โอ้โหไม่เข้าเลยว่ะ แม่งมนุษย์ยูจัด ต่อยทิ้งคืน ไปคอนอ้าวโดนเนี่ยครับแล้วผมสีม่วงไง อยากไลซิ่งรัดมาแต่มันมีอีกชีวิตหนึ่งนะเจ้าตัวนี้ ฮึบลง perfect สลับพิกโกโลกด Rising Rush ไปเลย เปลี่ยนทันเฉยเลย <laughs> กะเวลาผิดพลาดแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ทำ damage ไปเยอะก่อนเพื่อ จนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วนับ damage กัน เรา Rising Rush ใส่สีเขียวนะ เราจะได้เปรียบถึงเขาจะไม่ตายก็เถอะ โอ้ยเกือบโดนสวนแม่งลงสนามมาสวนการ์ดเลยอ่ะ การ์ดเขียวก่อน สไตล์เข้าไปสวย ฮึบ โอ้ไปคอนมาแล้ว แล้วจังหวะนี้ สลับโกฮังเก็บเกตโอ้โหแต่ว่าเก็บโอ้โหเก็บเกต <laughs> เกือบเอาชีวิตไปทิ้งไอ้เหี้ย แรงจัด ไม่ได้แล้วผมต้องแปลงร่างแล้ว เก็บเกตไม่น่าทันน่าจะตายก่อน ตายเข้าไปสวย ชาร์จเก็บเกต ชาร์จเก็บ gauge แล้ว unique gauge ไม่ใช่แล้วเกจหลบผมเต็มไง แล้ว unique gauge ผมก็กำลังจะเต็มไง เอาดิ เอาโดนแบบต่อเนื่อง น้องชาย โอ้โหแล้ว โอ้ยโดนตัดเลย แต่ไม่มีการฟ้าสวนมานะฮึบ โอ้ยดีนะ มีการ การ์ดเขียวระเบิดพลังหนึ่งครั้ง โอ้ไม่ เอ้ามันได้น้อยกว่า นายก็ไม่ถนัดสินะ ไอการกดแบบเนี้ย <laughs> การ์ดเขียวครับจั่วการ์ดฟ้าน่าจะเปลี่ยนตัว cover change อะแต่ผมขอถีบส่งก่อน ตีไปคอนอะ ยังเหลืออีกตัวหนึ่งเลยวะเหมือนสู้กับตัวละคร5ตัวเลยตานี้ ฮึบ โอ้โหมาสุดเลยเหรอ โอ้แล้วเขาต่อการ์ดมารัวๆเลย น่าจะมี cover change พิเศษอยู่นะเอาไม่มีเหรอผมคิดว่าฟื้นขึ้นมาแล้วมีการ cover change พิเศษเหมือนโกคู UI เขียว อุ้ยไม่ได้ครับ สตาร์ทเข้าไป รอหลบ อีกจังหวะหนึ่งโอเค Rising Rush อีกรอบผมมาแล้วไง สลับพิกโกโลทำผลงานหน่อย เจ้าของคลิป โอ้โหแต่ว่าตีไม่เข้าเลยเจ้าของคลิป ขอทำ damage ไว้สักเล็กน้อยครับผมจะ Rising Rush ไปเลย น่าจะเปลี่ยนเป็นโกคูอยู่ดีอะ อ้าวไม่เปลี่ยนเฉย หรือมีแผน ดูถูกพลังเหรอ ดูถูกพลังของพิกโกโลอ่ะ ก็ตายไปดิ พิกโกโลผมยังไม่ทำการแปลงร่างเลยวะตึงจัด ตานี้ หรือจะไม่แปลงร่างมาทั้งอย่างนี้เลย แค่เอาเวคเคนก็เพียงพอแล้ว การ์ดเขียวใบนึงครับดูแอนิเมชันเขา การ์ดแดงไปเลย โอ้โหโดน Rising Rush เลยครับ <laughs> รอดไหมเนาะ ไม่รอดครับ วุม หายครับ ตับ ตับแม่งเอา หัวเข่าตีหัวเราสองทีแล้วนะเบิ้ลด้วย
よし、任せろ。
มา ได้อยู่ ตีไม่เข้าเลยนะ ดาวมันเยอะด้วย equipment มันก็สุด มันสุดทุกทางเลยทีนี้ พิกโกโลผมแค่6ดาวเอง ฮึบลง perfect ครับ นี่ไง ยัดเข้าไปที่หน้าอีกโอ้เริ่มแรงเริ่มแรงรู้สึกมันแรงขึ้น เฮ้ยมาสุดทางเหรอ การ์ดเขียวฟื้นฟูเกตหลบ กด Main Ability ดู Animation แล้ว ใส่การ์ดฟ้าไปเลย เรียบร้อยเหมือนเขาเริ่มหัวร้อนแล้วอะ จังหวะบางจังหวะเขาทำผม Vanishing Perfect หลายรอบอะ โยนการ์ดมาไม่คิดชีวิตเหรอ โอเคครับ GG
今回は俺の勝ちだな。